และที่สำคัญป้ายแดงเนี่ยราคาสองล้านสองนะครับแล้วก็บอกเลยว่าร้านเราขายไม่ถึงแน่นอนเราขายแค่หลักแสน แล้วคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย ถ้ามีเครดิตเกินปีออกฟรีดาวน์ไปเลย คันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ สามหมื่น โล เจ้าของมือเดียวด้วยนะครับผม แล้วบอกเลยเป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งไกลที่สุดในร้านเลยนะ วิ่งได้ถึง ห้าร้อย โลเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือสองรถสวย pcccar ราชพฤกษ์นะจังหวัดนนทบุรีนะครับผมวันนี้มีรถไฟฟ้าเข้ามาใหม่นะครับเข้ามาคันเดียวด้วย แล้วบอกเลยเป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งไกลที่สุดในร้านเลยนะ วิ่งได้ถึง ห้าร้อย โลเลยนะครับแล้วเป็นรถแบบสไตล์แบบเท่ๆ SUV ครอบครัวด้วยนะคันนี้เลยนะ Hyundai นะครับ Kona นะตัวนี้นะเป็นรถไฟฟ้าเต็มระบบนะครับวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย โลเลยนะครับชาร์จแบตได้นะครับที่บ้านก็ได้หรือตามศูนย์ชาร์จก็ได้นะครับผมมีที่ชาร์จมาให้แล้วครบคันนะสีสวยๆอย่างนี้เลยแล้วดูแต่ดีไซน์เขานะไฟจะเป็นตาอย่างนี้เลยนะเล็กๆดีไซน์สวยมามากเลยนะถ้าใครหารถไฟฟ้าวิ่งไกลๆนะครับผมแนะนำคันนี้นะวิ่งไกลมากๆเลยแล้วแบบว่าเงียบมากนะคันนี้นะล้อก็ให้มาแล้วนะครับล้อนี่ดอกยางยังเหลือครบๆกันเลยนะครับครบคันมากๆนะคันนี้เป็น อาร์ สิบเจ็ด นะล้อขอบค่อนข้างใหญ่นะครับผมด้านข้างนี่ก็มีไฟเลี้ยวติดกระจกด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยมีป้ายบลูไดให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับกุญแจก็เป็นแบบอัจฉริยะนะครับกดผ่านรีโมทได้หรือจะเป็น keyless กดตรงนี้เปิดรถได้เลยนี่เดี๋ยวพาดูโครงสร้างเพราะคันนี้ไมล์น้อยมากไมล์แค่ สามหมื่น โลเจ้าของมือเดียวด้วยนะครับผมเป็นรถไฟฟ้าที่แบบวิ่งไกลที่สุดในร้านและที่สำคัญป้ายแดงเนี่ยราคาสองล้านสองนะครับแล้วก็บอกเลยว่าร้านเราขายไม่ถึงแน่นอนเราขายแค่หลักแสนแล้วคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยถ้ามีเครดิตเกินปีออกฟรีดาวน์ไปเลยนะเหลือเงินด้วยนะบอกเลยคันนี้นะครับนี่เดี๋ยวดูกันเลยเม็ดอาร์คยังใหม่ๆเห็นปะดูยังกลมคมกริบอย่างนี้เลยนะครับนี่ให้ดูกันเลยเป็นรถที่แบบว่าสภาพดีมากๆนะคือรับมาเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยสภาพดีตั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะครับผมนี่ดูประตูหลังกันบ้างนะครับ เบาะหลังโอ้โหเหนียวมากนี่เบาะหนังก็กว้างนั่งสบายเลยนะครับผมเป็นรถที่นั่งสบายอีกคันหนึ่งนะแล้วประหยัดประหยัดด้วยก็บอกเลยชาร์จเต็มก็หลักสามร้อยบาทแค่นั้นเองวิ่งได้ถึงเชียงใหม่เลยนะห้าร้อยโลวิ่งไกลๆกันไปเลยนะครับผมนี่ไฟท้ายเดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูนะครับห้องที่เขาเรียกนะที่เก็บของก็กว้างอย่างนี้เลยมีที่ชาร์จให้เรียบร้อยแล้วนะตัวนี้เป็นที่ปะยางฉุกเฉินนะรุ่นใหม่ๆจะเป็นปะยางฉุกเฉินหมดแล้วนะครับมันเหมาะสำหรับแบบว่าผู้หญิงขับก็ได้เวลายางรั่วยางซึมเราแค่สูบลมเข้าไปมันก็ไปเข้าไปปะยางได้ดีกว่าเปลี่ยนยางอะไหล่มันลำบากนะฮะอันนี้สะดวกสบายด้วยเดี๋ยวมาดูอีกประตูหนึ่งนะโครงสร้างนะครับตัวนี้ก็ทำมี rack หลังคามาเรียบร้อยแล้วพร้อมซันรูฟนะครับอันนี้ rack หลังคานะจะขนเรือขนอะไรขนได้หมดเลยนะหรือจะไปตั้งแคมปิ้งขนเลยมี rack ให้แล้วนะคันนี้นี่เดี๋ยวดูเลยโครงสร้างสวยมากๆนะคันนี้โอ้โหเหนียวมากไงเม็ดอาร์ครูยังกลมอย่างนี้เลยนะครับผมดูด้านคนขับด้านนั่งผู้โดยสารกันบ้างนะครับ โคตรสวยอ่ะดูดิเป็นไงครับแล้วตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้าคู่ด้วยนะนี่บอกเลยออปชั่นครบๆกันไปเลยนะคันนี้นะสวยงามมากนะคันนี้แล้ววิ่งได้ไกลอย่างที่บอกเดี๋ยวจะพาไปดูฟังก์ชันภายในรถกันบ้างมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็อยู่ในรถของเจ้า Kona คันนี้แล้วบอกเลยนั่งสบายมากสไตล์ SUV เลยนะครับนี่แล้วดูดิดีไซน์เขาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับคลาสสิกคลาสสิกอย่างนี้เลยนะแล้วบอกเลยว่าเข้าเกียร์ได้ง่ายมากนะเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์แบบปุ่มกดนี่เห็นป่ะตัว P ตัว N ตัว D ก็คือใครขับรถเพิ่งหัดขับรถเนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายอ่าเบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วอย่างที่สำคัญนี่เบาะเราเนี่ยปรับอุณหภูมิด้วยนะทั้งสองฝั่งเลยนะจะปรับร้อนปรับหนาวปรับเย็นได้หมดเลยนี่มีปรับเบาะอุณหภูมิได้มี driver mode ให้นะครับจะปรับโหมด eco mode อะไรปรับได้หมดเลยแล้วก็มี auto hold brake ให้อีกนะเอาไว้แบบว่ากดแบบว่าเบรกให้ไม่อยู่อ่ะทางลาดชันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ park sensor รอบคันมีเรียบร้อยจะกดออกกดใช้ได้หมดเลยดูดีไซน์คอนโซล มีแอบซ่อนตัว ยู เอส บี ตรงนี้ AUX เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับแอร์ก็แบบปรับไปแบบ manual เลยตรงนี้ได้หมดกดได้หมด A A เอ ซี มีไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังหมดนะมีจอแสดงผลนะครับตัวนี้นี่ และที่สำคัญนะตัวนี้นะมีกล้องถอยหลังเรียบร้อยแล้วนะก็คือถอยจอดสะดวกสบายมากเลยนะครับผมถ้าใครนะหารถแบบไฟฟ้าใช้งานใช่ปะวิ่งได้ไกลผมแนะนำนะคันนี้นะวิ่งได้ไกลถึงห้าร้อยโลเลยแล้วดูที่จอก่อนครับจอนี่เราดูนี่ได้เลยบาแบต ดูแบต เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นไงดูได้หมดนะครับนี่กดเข้าไปวิ่งได้ถึงเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยสี่สิบหกโลเห็นปะบอกแล้วว่าคันนี้วิ่งได้ถึงห้าร้อยโลเลยบอกเลยอึดมากๆนะแบตนะคันนี้นะครับผมเล่นผ่านจอได้หมดดูหนังฟังเพลงกดเชื่อมอะไรนะ ยู เอส บี หรือจะเป็น อา เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้บลูทูธได้หมดเลยเปิดเพลงฟังเพลง เอฟ เอ็ม ได้หมดเลยคันนี้ครบครันมากระบบความปลอดภัยก็มีให้ Airbag มีให้เรียบร้อยเบรกเบรก เอ บี เอส มีให้เรียบร้อยแล้วมาดูพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยก็เป็น cruise control multifunction นะครับครบครันนะครับคันนี้แล้วก็นี่ดูที่จออย่างที่บอกไมล์แค่ สามหมื่นกว่าโลเท่านั้นนี่ไมล์น้อยมากๆนะถือว่าแบบเป็นรถใช้งานน้อยมากๆแล้วก็มีตรงนี้คล้ายๆมาสด้าเลยมีเขาเรียกนะเลขไมล์แสดงนี้เวลาขับขี่มันจะมีไฟขึ้นนะครับตรงนี้เลยนะเท่มากๆเลยที่สำคัญนะจุดเด่นตรงนี้ได้ซันรูฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ไงเปิดซันรูฟได้ด้วยเป็นรถออปชั่นล้นๆอีกคันหนึ่งเลยนะครับ บอกเลยนะถ้าใครหาอยู่นะครับรถไฟฟ้านะวิ่งระยะทางไกลๆไม่ต้องชาร์จบ่อยนะคันนี้เลยตอบโจทย์มากแล้วก็กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานแล้วนะครับอ๋อเป็นสองบานขอโทษทีบานหลังไม่ได้ออโต้นะเป็นออโต้คู่หน้าเอออันนี้ลืมไปนะครับออโต้คู่หน้านะครับผมกระจกพับข้างก็เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้นะถ้าใครสนใจนะครับรถไฟฟ้าไซส์ SUV อย่างนี้แล้วก็แบบว่าไปไกลๆถึงห้าร้อยโลได้เนี่ยที่ร้านเรามีนะมีคันเดียวในร้านเพราะคันนี้ราคาป้ายแดงแรงมากนะสองล้านสองนะครับแต่มาอยู่มือสองเราขายแค่หลักแสนเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารมั่งนั่งสบายแค่ไหนนะครับเราก็มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารแล้วนะครับห้องผู้โดยสารคันนี้ก็บอกเลยนั่งสบายมากๆสไตล์ SUV เลยมีที่พักแขนให้พร้อมนะครับนี่ไงที่วางแก้วน้ำครบครันนะไฟโซนกลางก็ใช้งานได้ปกตินะมีที่จับเรียบร้อยนะครับผมก็บอกเลยออกไปไกลๆก็สบายมากๆนะนั่งไปกับครอบครัวชิวๆได้เลยแล้วแถมเป็นรถที่ประหยัดอย่างที่บอกก็คือชาร์จประมาณสามร้อยก็วิ่งได้ถึงห้าร้อยโลเลยเออคุ้มมากๆเลยนะครับผมดีกว่าใช้น้ำมันน้ำมันนี่ต้องมีหลักพันขึ้นนะ ถ้าใครสนใจนะคันนี้นะ มีคันเดียวในร้านนะ ที่บอกไปเครดิตเกินปีก็จัดฟรีดาวน์ได้เลย อย่างเช่นผมสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าใช่ป่ะหัวยังไม่ติดเลยเห็นป่ะ บอกเลยนั่งสบายมากเข่าไม่ติดอย่างแน่นอน เดี๋ยวไปเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันนะรถไฟฟ้าคันนี้เครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ เราก็มาอยู่ในตัวเครื่องยนต์ของเจ้าฮุนไดคันนี้แล้วนะ เป็นตัว Hyundai Kona นะครับนี่เป็นไงเครื่องยนต์เงียบมากๆสไตล์รถไฟฟ้าเลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Eco Technology อี วี อย่างนี้เลยนะเครื่องยนต์ก็ไอเครื่องยนต์ก็วางเรียบสวยงามอย่างนี้เลยนะคันนี้นะเหยียบอยู่ที่เขาเรียกนะเจ็ดวิถึงร้อยนะ ศูนย์จุดเจ็ด วินะก็คือไวมากๆเลยนะครับคันนี้บอกไว้รอบแบบเร็วมากแรงด้วย แล้ววิ่งได้ไกลด้วยนะถ้าใครนะมองหานะครับรถไฟฟ้าใช้งานสักคันนะแบบว่าในช่วงยุคน้ำมันแพงอย่างนี้นะครับอยากได้รถประหยัดประหยัดเนี่ยผมมีแล้วเพราะรถพวกนี้ไม่ต้องดูแลน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เลยนะครับไม่ต้องถ่ายไม่ต้องเสียเงินส่วนนี้เลย สูบยางดูแลแค่ ยางปัดน้ำฝนอะไรนิดหน่อยเติมน้ำยานิดหน่อยนะครับแล้วว่าดูแลแบบเขาเรียกดูแลง่ายๆอ่ะเหมาะแบบผู้หญิงที่ไม่ค่อยดูแลรถหรือแบบว่าใครไม่อยากดูแลรถเยอะใช่ไหมครับแล้วแบตก็มีรับประกันให้เรียบร้อยแล้วนะคันนี้นะแล้วท่านใดนะครับอยากออกคันนี้นะที่อย่างอย่างที่บอกไปจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ได้เลยนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มหรือท่านใดอยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถไฟฟ้าใช้สักคันนะครับก็จัดได้เดี๋ยวผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับผมเอกสารใช้ไม่ยุ่งยากเลยเซ็นวันเดียวอีกสองวันรู้ผลเลยนะครับแล้วตอนนี้จัดโปรโมชั่นกันไปเลยนะถ้าใครสนใจคันนี้เดี๋ยวมีช่วยผ่อนปีแรกไปเลยนะครับมีโปรช่วยผ่อนปีแรกแล้วก็อาจจะฟรีจัดโอนให้ด้วยน้ำมันเอ้ยไม่ต้องน้ำมันเดี๋ยวชาร์จแบตให้เต็มถังอยู่แล้วเออชาร์จแบตให้เต็มเลยนะถ้าใครสนใจต้องรีบมาจับมาจองนะหรือถ้าอยู่ที่นนทบุรีอยู่แล้วอยากลองขับเจ้า Kona คันนี้นะมาลองขับได้เลยที่ pcccar ราชพฤกษ์นะครับอยู่ตรงข้ามมังกรฟ้ามาไม่ยากหรือถ้าใครมาไม่ถูก add ไลน์มานะครับเดี๋ยวส่ง จี พี เอส ให้เลยหรือโทรมาสอบถามได้นะครับถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้นะครับอยากให้รีวิวคลิปตัวไหนนะฝากไว้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์มาจะให้รีวิวรถคันไหนบอกมาเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปแล้วครับ